สวัสดีครับ พบกับอีกครั้งนะครับกับ part สรุปแนวโน้มในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งที่เรามาเจอกันทุกเสาร์อีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ครับตลาดนะครับก็ เรียกได้ว่าพลิกโผกลับมานิดนึงนะก็ ถ้าจะดูเนี่ยก็บางส่วนนะครับ ก็ตามที่เรามองไว้บางส่วนก็ เซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ อย่างที่ อยู่ในกรอบที่เรามองกันไว้นะ ก็คือตัวดัชนีนะครับ แล้วก็ตัว dollar ส่วน ถ้าบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ ผมว่าจะเป็นตัวราคาพันธบัตรนะครับ ส่วนราคาทองคำยังไม่ทำอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาดูครับ เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆนะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปฟังคลิปสรุปภาพรวมตลาดนะ ก็ถ้าคุณมาดูคลิปที่สรุป part เทคนิคอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวคร่าวๆให้นะครับ ประเด็นที่ส่งผ่านมายังสัปดาห์หน้านะ ก็จะเป็นเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศในวันพฤหัสแล้วก็ FOMC นะครับวันพุธ ส่วนsentiment ที่ส่งมานะก็คือเฟดมีแนวโน้มที่จะชะลอหรือผ่อนคลายเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูง หรืออาจจะปรับแค่ครั้งเดียวนะครับ ในปีนี้ก็คือไอ้ 0.5 นั่นแหละนะเพราะว่าตัวเลขจ้างงานมันดันกลับมาแข็งแรงนะครับ มันทำให้เฟดเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรมาก เพราะมันไม่กระเทือนจ้างงานเงินเฟ้อมันไม่กระเทือน แล้วก็เงินเฟ้อปรับตัวทยอยปรับตัวลดลงด้วย แล้วก็ตัวเลขจ้างงานก็ลดลง นะครับตัวเลขจ้างงานก็ยังคงดีอยู่ด้วย แล้วก็เงินเฟ้อก็ค่อยๆชะลอนะครับ ซึ่งก็เซอร์ไพรส์ตลาดเฟดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเขาก็จะบอกว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้ไปนะครับ ก็ตามตัวเลขเนาะ แต่ว่าถ้าภาพรวมเศรษฐกิจโลกมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกถ้าเอาจริงๆแล้ว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มที่ตัวราคาพันธบัตรก่อนที่ ผมอนุญาตเปิดให้ดู อันนี้ที่เราตีเทรนกันไว้นะ ที่ผมมองว่ามันน่าจะวิ่งในกรอบนี้นะแล้วมีโอกาส ถ้ามันทะลุกรอบสีฟ้านี้ได้ มันมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์ตลาดอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ปรับตัวลง แต่ อย่างที่บอกครับว่ากรอบนี้นะครับ เป็น war zone นะครับ มันไม่มีใครเดาได้นะว่ามันจะไปทางไหนนะครับ ถ้าหลุดกรอบแล้วก็ไปหน้านั้น ตอนแรกผมว่ามองไปอันนี้ แต่ว่าเซอร์ไพรส์ตลาดอย่างหนึ่งก็คือ มันวิ่งวิ่งหน้าเทรดลงฝั่งนี้ถูกไหมทีนี้ถ้าวิ่งแบบนี้สิ่งที่เราจะประเมินได้คือตรงนี้จะเป็น war zone ที่2นะครับ แถวนี้ ปรับตัวมาตรงนี้มันจะมาหยุดแถวนี้แหละนะครับ ตรงนี้จะเป็น war zone อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมอนุญาต guideline นะครับ น่าจะมาถึงแถวๆนี้ ก่อนเราค่อยดีด rebound เล่น sideway แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เป็น war zone นะครับ ส่วนถ้าเราจะดู part เทคนิคนะครับเห็นไหมครับ ว่ามันหลุด trend line ด้วย ถูกไหมเห็นไหมครับ มันหลุดกรอบ trend line ก็ปุ้ง ฉะนั้นน่าจะมา sideway แถวๆนี้ก่อน ตามไอเดียนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อาจจะ sideway แถวๆนี้สักระยะหนึ่งแล้วค่อยดีดตัวขึ้นมี story หรืออะไรต่างๆขึ้นมามากกว่านะครับสำหรับราคาพันธบัตรตอนนี้เมื่อราคาพันธบัตรปรับตัวลงแล้วเนี่ย ตัวสินทรัพย์ที่มัน correlate กันก่อนหน้านี้นะก็คือตัว ดัชนีตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็มีโอกาสปรับตัวลงสูงครับเดี๋ยวเราจะดูครับเนี่ยทั้ง 3 ตัวเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดดาวโจนส์ให้ดูก่อนเนาะดาวโจนส์วิ่งในกรอบตรงนี้อยู่เห็นไหมที่เราตีไว้นะครับถ้าหลุดกรอบอันนี้ได้ดีตามทิศทางนะครับเหมือนพันธบัตร แต่ S&P 500 นะครับเราตีกรอบไว้ ยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะมันมีทรงในกรอบมาแล้ว ถ้าหลุดกรอบฟ้าอันนี้ได้นะครับ New High นะครับก็จะวิ่งจะใช้กรอบอันนี้แทนนะครับโซนฟ้านี้เป็นโซนแนวต้านตรงนี้มันยังไม่หลุดรอดูอยู่ว่าถ้ามันดีดตัวขึ้นไป peak เหมือนกับที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามันดีมันสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้อะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะทำให้มัน peak ขึ้นทำ new high super new high ต่อนะครับเห็นไหมครับว่าไร้แนวต้านนะครับ ทาง S&P แล้วก็ NASDAQ ด้วยเช่นเดียวกัน ทรงคล้ายๆกันเห็นไหม ตอนนี้มันยังไม่หลุดกรอบสีเหลืองที่ผมตีกันไว้นะครับก็ถ้าหลุดตรงโซนเส้นนี้เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงไปตรง test ตรงนี้ได้ กรอบแนวรับแนวต้านเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนหลังอีกทีนะครับ insert ไว้ link นี่ครับสองโซน ทีนี้เดี๋ยวผมกลับมาที่ดาวโจนส์ก่อนนะครับที่เรามาหามุมมองกันไว้ทีนี้ดาวโจนส์เนี่ย มันมีกรอบการเคลื่อนที่แบบนี้อยู่ฉะนั้นเหมือนเดิมครับ ที่เราทำได้คือถ้าหลุด โซน ราคาหลุดโซนนะครับเกิดทิศทางถ้าไม่หลุดโซนก็ sideway อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆราคามันทำกรอบให้เราแล้วเห็นไหมครับ เขาก็วิ่งของเขาอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันหลุดขึ้นมาได้นะครับก็เป็นแบบนี้แต่ไม่งั้นก็วิ่งอยู่ในกรอบสีฟ้านี้ไปก่อนสำหรับตัวดาวโจนส์นะครับ อันนี้ ทีนี้ S&P 500 เมื่อกี้เรา เห็นทิศทางไปแล้วนะครับพันธบัตรมักจะเป็น leading indicator ให้กับตัวดัชนีนั้นพันธบัตรปรับตัวลงมามันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวดัชนีเนี่ยวิ่งย่อได้เช่นเดียวกันนั้นฉะนั้นทีนี้เดี๋ยวดูภาพย่อยภาพที่เป็น scale time frame เล็กอีกทีนะครับอนุญาต อันนี้ก่อน จะเห็นว่าตัวกราฟเนี่ยมันวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมอันนี้ฉะนั้น มีโอกาสขึ้นไปชนตรงนี้แล้วย่อได้นะครับสำหรับตัว S&P 500 นะครับ เนี่ยเรามองว่ามันน่าจะย่อมานะครับก็มีโอกาส จุดแนวรับ ที่เรามองกันไว้นะน่าจะอยู่แถวนี้นะครับมีโซนมี wall zone ให้แล้วนะครับ ก็ ถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าไม่หลุดก็ rebound ได้นะครับ NASDAQ เช่นเดียวกันนะครับ NASDAQ เรามองว่าวิ่งกรอบนี้นะขึ้นทีนี้มันลงทำกรอบใหม่ฉะนั้นตรงนี้เป็น war zone ใช่ไหมครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นมา test ตรงนี้ได้นะครับหรือว่าอาจจะปรับตัว ลงมาด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับมี war zone อยู่แถวนี้ตอนนี้อยู่ตรงกลางเทรนนะครับก็จะวิ่ง sideway อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแต่มองว่าถ้าปิดแบบนี้มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นมา test ได้ดีขึ้นมาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันน่าจะไปทางทิศทางขาขึ้นซะมากกว่าสำหรับสัปดาห์หน้านะเพราะว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์มันทิ้งประเด็นไปว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามันดีฉะนั้นมันน่าจะเป็น positive กับดัชนีตลาดหุ้นนะครับเพราะว่า ตัว dollar index นะครับอันนี้ dollar index ราคามันวิ่ง war zone เนี่ยเห็นไหมครับ war zone วิ่งตรงนี้อยู่มันวิ่งไปวิ่งมา sideway แล้วทีนี้มันเลือกทางนะครับมันก็วิ่งคล้ายๆกับ ตัวพันธบัตรคือเลือกหน้าเทรดแล้วว่าเลือกหน้าลงถ้าพันธบัตร ราคามันปรับตัวลงเนี่ยตัว dollar index มันจะแข็งขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเริ่มมองว่า น่าจะ มีการชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ย dollar index เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมาได้ นะครับแล้วก็ สัปดาห์ก่อนนะครับก็ทางแบงก์ชาติเราก็ได้มีการ เข้ามา ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือดูแลในการค่าเงินให้มันไม่ให้อ่อนเกินไปทีนี้ dollar index มันปรับแบบนี้นะครับฉะนั้นความชัดเจนของกราฟมันน่าจะมี war zone ของมันอยู่ อันนี้เป็น war zone ล่างนะครับเป็นแนวรับข้างล่างแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราหา war zone บน ตีกรอบดู มองว่าน่าจะกรอบนี้ 102.9 น่าจะเป็นกรอบบนที่มันสามารถวิ่งขึ้นไปได้และเกิด แนวต้านตรงแถวๆนี้นะครับสำหรับตัว dollar index มองว่าน่าจะยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ อ่ะขึ้นมาโซนเนี้ยแล้วเราอาจจะเกิดการย่อหรืออาจจะเกิดการ sideway ก่อนนะครับต้องรอดูกันว่าประเด็นสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นไง เพราะว่า dollar index อ่ะ มันปรับตัวย่อมาตลอดเลยแล้วมันปิดเนี่ยถ้าเราดูกราฟ week เห็นไหมครับมันปิดสวยฉะนั้นถ้ามันจะดีดกลับมันก็จะดีดกลับเป็น V shape อย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะขึ้น peak ไปโซนบนก็ได้ นะครับฉะนั้นคนถือดอลลาร์ก็น่าจะยิ้มนะครับใครออมดอลลาร์ไว้ยันแถวๆนี้ก็ยิ้มนี้น่าจะ position บวกไปนะครับได้อัตราดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ได้ rate ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราคาทองคำกับตัวน้ำมันก่อนผมขอพูดทองคำก่อนละกันนะวันนี้น่าจะเร็วหน่อยเนาะจริงๆ sentiment ไม่ได้มีอะไรมากราคาทองคำนะครับตอนแรก ไอ้กราฟเนี่ยเวลาปรับตัวขึ้นมาครับช่วงเนี้ย โซนเนี้ยมันปรับตัวเพราะข่าวราคาน้ำมัน ทีนี้ สงครามเนี่ย มันไม่ได้ดันตลาดแล้วนะครับแล้วก็ตัวดอลลาร์เนี่ยมันออกมาดีด้วยนะครับทีนี้มันมีสงครามมาค้ำนิดนึงก็คือราคาตัว ทองคำเนี่ยมันเลยไม่ปรับตัวลงนะคนยังซื้ออยู่นั้นฉะนั้นมันมีโอกาสเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับวันดีคืนดีมันอาจจะกระชากโซนกีขึ้นมาเหมือนกันทำลายตอนนี้มัน sideway ตรงนี้ไปก่อนนะครับไม่หลุดโซนนี้ 2675.78 นะครับไม่ยอมหลุดโซนนี้นะครับถ้าเหนือโซนนี้ได้ปรับตัวขึ้นนะเหมือนเดิมเลยนะครับถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็ย่อนะครับก็น่าจะลงมาที่2555นะครับตรงนี้เป็น war zone น่าจะ sideway กันไปเรื่อยๆก่อนเห็นไหมครับ sideway trading buy trading buy trading buy จนกว่าอิหร่าน นะครับ จะตอบโต้ ในตะวันออกกลางตอนนี้ที่มีปัญหากันก็คือทางอิหร่านแหละนะครับและส่วน เลบานอนเนี่ยน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากอิหร่านนะครับฉะนั้นสงครามในกาซาเนี่ยมันเหมือนสงครามตัวแทนนะครับระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านก็รอดูว่าอิหร่านจะตอบโต้ไงเพราะว่าเมื่อเช้าอ่านข่าวเนี่ย ผู้นำฮิชบัลเลาะห์โดนฆ่าไป3คนแล้วนะครับล่าสุดตอนเช้าก็อีก1คน นะครับโดนเก็บ นะครับต้องรอดูว่าทางอิหร่านจะเอาไงเพราะอิหร่านออกมาบอกว่า จะไม่ยอมด้วยถ้ามันจะมาโจมตีอะไรแล้วก็ก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดค่อยไปพูดตอนราคาน้ำมันดีกว่าฉะนั้นมันทำให้เรา ต้องคอยติดตามนะครับวันเสาร์ที่ฉะนั้น position เนี่ยน่าจะ ขึ้นต่อได้นะครับสำหรับตัวประเด็นสงครามนะครับมันน่าจะทำให้ราคาทองอ่ะปรับตัวขึ้นต่อได้แต่มันจะไม่ขึ้น เป็นแบบนี้มันจะขึ้นแบบอยู่ๆกระชากปุ๊บขึ้นไปแบบนี้เลยแล้วไล่ราคาขึ้นไปเห็นไหมครับว่าเขาทำแบบนี้มา2เนี่ยครั้งที่1มันจะไล่มาเรื่อยๆคุณเบื่อแล้วค่อยไล่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะทำเหมือนกันทำราคานะครับ ทีนี้ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ทีนี้ตัวราคาน้ำมันที่ผมพูดไว้ราคาน้ำมันเห็นเส้นเหลืองนี่ไหมเส้นเหลืองคือสิ่งที่ผมมองไว้กับกรอบฟ้าเนี่ยมองว่าราคาน้ำมันมันน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อน นะครับแต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ตัวประเด็นของตลาดมันมีอยู่ที่ว่ามีข่าวว่าตัวทาง อิสราเอลจะโจมตีอาจจะมีการไปโจมตีบ่อน้ำมันโจมตีแท่นขุดเจาะอะไรต่างๆโรงกลั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้จากที่เรามองไว้เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ โซนราคามันเลยเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบนี้ทีนี้มันมีโอกาสสัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวลงต่อนะผมมองว่าเป็นแบบนี้ ถ้าเขายังวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะ มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อผมมองว่าให้มันย่อเล่นแบบนี้ดีกว่ามัน trading buy กันง่ายดีแต่ถ้ามัน peak นะครับมันก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ด้วย เพราะปลายปีนะครับอย่างที่บอกว่าปลายปีเนี่ยทุกครั้งอะราคาน้ำมันมันจะปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจาก demand การสั่งซื้อล่วงหน้าของ บริษัทน้ำมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เขาไม่อยากจะซื้อน้ำมันแพงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าSeptember นะครับ2024 September 2023 เห็นไหมครับ นี่คือปีที่แล้วนะครับ September 2023 ราคามันปรับตัว peak ขึ้นไปเลย เนี่ยต่างกัน 90 กว่ากับ 70 กว่านะครับ มันมี gap ให้ขึ้นไปอีกได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็2022 นะครับ September 2022เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เนี่ยครับ September 2022 ก็90 กว่าดอลเห็นไหมครับ ที่ผมเคยทำกรอบราคาน้ำมันทิ้งเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะผมทำทิ้งไว้เลยดีกว่า เห็นไหม คลิปนี้น่าจะเห็นวิธีการทำกรอบราคาผมนะ ทำตามได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเห็นไหมครับ เราได้กรอบราคาน้ำมันมาแล้ว จะเห็นว่ากรอบราคาน้ำมันเนี่ยมันมีโอกาสมันยังมี gap ให้มันปรับตัวขึ้นไป peak ได้ถึงตรงนี้ได้เลย แต่ต้องดู story ก่อนว่าเขาจะเล่น story ที่ไหนกัน จะ break out ตรงนี้ได้ไหมวันจันทร์นะครับ หรือว่าปลายปีเนี่ยทางกลุ่ม OPEC Plus ออกมาประกาศ ลดกำลังการผลิตต่อร่วมมือกันลดราคาน้ำมันก็มีโอกาส peak ไปอีก แต่ครั้งก่อนหน้านี้ประกาศแล้วราคาน้ำมันก็ไหลก็น่าจะเรื่องเกี่ยวกับ crude oil inventory นะของอเมริกาที่เขาเทลงมานั่นเอง ก็ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ประเด็นมันไม่น่าจะมีอะไรเยอะมากนะครับ วันนี้ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมทิศทางก็เหมือนที่บอกครับ ถ้าวันจันทร์นะครับ มันสามารถวันจันทร์ไม่มีตัวเลขนะครับ ตัวเลขมันน้อยมากนะครับ ก็รอดูว่าวันจันทร์เนี่ยเขาปิดเนี่ยมัน peak ขึ้นมาเหนือเส้นนี้ได้ไหมหรือว่าคุณจะ bet ตรงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วก็ ป้องกันความเสี่ยงกันดีๆนะครับวาง stop loss กันเพื่อหลบอาจจะต้องวางใต้ถ้าสมมติว่าคุณมองว่า buy คุณก็ต้องวางใต้หางนิดนึงนะครับรอจังหวะมันย่อลงมาแล้ววางใต้หางอาจจะครึ่งแท่งตรงนี้ไปหลบการ square หลบการเหวี่ยงของราคา นะถ้าคุณมองว่าน่าจะย่อนะครับ คุณก็วางเหนือโซนตรงนี้ไปทัก77ราคามาสะบัดขึ้นมาหาจังหวะดีๆ แล้วก็เข้านะครับ เหนือ 77 ไป อย่าไปวางติ่งไส้ตรงนี้นะ มันจะเป็นจุดกิน stop loss ของคนที่เทรดเทคนิคปกตินะครับ ก็สำหรับราคาน้ำมันก็ประมาณนี้วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราคลิปเราสั้นเหลือเกินครับ แต่ก็ตามประเด็นที่เราจะคุยกันเนาะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมวันเสาร์สวัสดีครับ